ตอนนี้ค่ะวันนี้ค่ะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะที่ครูค่ะจะให้ใครก็ตามนะคะที่ซื้อชาครูเลทต่ำสุดอะค่ะเข้ามาลุ้นรับโบนัสนะคะโบนัสของครูและผู้บริหารนะคะเรารอแจก 79,000 นะคะมูลค่า 79,000 บาท เราให้ทุกคนแต่ละคนต้องไปพิจารณาเอาเองว่ารับหรือไม่รับนะคะบอกก่อนนะเตรียมไว้ให้ทุกคนแต่ไปพิจารณาเอาเองว่าจะรับหรือไม่รับอันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับครูละการให้เป็นหน้าที่ครูการรับหรือไม่รับเป็นหน้าที่คุณเหลือวันเดียวค่ะอย่างที่บอกค่ะเมื่อเช้านี้เนาะน้องทรายบอกว่า ครูเขาไม่มาแลกหรอกค่ะเขาโด่งดังมีชื่อเสียงมีคนดูเป็นร้อยล้านนะคะนะคะไปดูนะคะครูพี่ปอนดังมากนะคะมีคนดูเป็นร้อยล้านคนนะคะ เขาไม่มาเสี่ยงหรอกค่ะนะคะกับอีกแค่เงินแบบต่อคน 79,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เสี่ยงหรอกค่ะ เราจะทำแค่เรื่องจริงเท่านั้นนะคะ เราให้ทุกคนที่เข้ามาอยู่แล้วเปิดบินต่ำสุด20กล่องชาต่ำสุดเลท20กล่อง แล้วไปลุ้นค่ะว่าคุณได้แล้วแล้วคุณจะรับมันหรือไม่รับแค่นั้นเองง่ายนิดเดียวง่ายมากด้วยนะคะพรุ่งนี้แล้วสินะพรุ่งนี้แล้วสินะที่ทุกคนจะได้รู้กันสักทีนะคะว่าโบนัส ยังไงแบบไหนกติกาคืออะไรเงื่อนไขคืออะไรง่ายมากค่ะบอกแล้วว่าง่ายคือง่ายนะคะ เหมือนปอกกล้วยอะค่ะเอาแค่นี้ปอกกล้วยยังยากกว่าอีกละถามว่าวันนี้ค่ะ4 ปีกับการเดินทางเข้าปีที่5ของครูนะคะกับผู้คนจำนวนเป็นโอ้โหหลายพันคนเป็นหมื่นคนกับ 60-70 ประเทศที่เราขายไปแล้ว ถามว่า คุณก็น่าจะรู้จักครูพอสมควรนะคะ อาจจะรู้จักมากกว่าตัวครูเองอีกมั้งนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะอันนี้มันพูดเยอะไม่ได้จริงๆนะคะรู้ได้เฉพาะคุณไม่ใช่รู้ได้เฉพาะใครนะคะวันนี้ค่ะโอกาส ที่มันจะสามารถรวยได้โอกาสที่มันจะสามารถเข้ามาลองลุ้นได้อะมันไม่ได้ลำบากเลยอะค่ะแต่คุณกลับกลัวโอกาสอันนี้มันก็นะคะมันก็น่าจะเป็นบุญของคนแต่ละคนไม่เท่ากันน่ะนะคะ ก็เนาะมันก็พูดยากอะค่ะว่า คนให้เขาอยากให้อะคนรับมีหน้าที่ไปพิจารณาว่าจะรับไม่รับแค่นั้นก็จบอะค่ะมันก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงอะนะคะก็ถ้าคุณทั้งหมดพิจารณาดูแล้วฉันคู่ควรฉันรับ จบค่ะคนให้นั่งให้อย่างเดียวค่ะถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนาะครูก็พูดเยอะไม่ได้จริงๆขอพูดเยอะพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ ถ้าจะให้ครูพูดเยอะก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ ถ้าวันนี้คุณไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเองอะค่ะ คุณจะไม่เจอทางลัดนั้นเลยคุณอาจจะต้องเดินทางไป90 ปีอะค่ะถ้าสมมติคุณอายุยาวอะนะอายุยืนอะนะ บางคนเดินทางมาทั้งชีวิตอะค่ะอายุเป็นร้อยอายุ90 ปีเขายังไม่เจอเงินล้านก็มีเพราะฉะนั้นบางครั้งอะ คุณอ่านใจครูไม่ออกหรอกนะคะแต่ครูแค่จะบอกว่าครูไม่หลอกลวงแค่นั้นเองให้คือให้ผลประโยชน์ไม่เข้าบริษัทเลยแม้แต่บาทเดียวอะค่ะให้คือให้เพราะฉะนั้นที่เหลือก็รอฟังพรุ่งนี้นะคะ เหลือเวลาแค่วันเดียวนะคะวันนี้กับพรุ่งนี้อีกปรับปลายนะคะจะตัดสินใจก็รีบตัดสินใจซะนะคะมาทางลัดเถอะมารวยไปด้วยกันนะคะแล้วอย่างที่บอกค่ะครูและผู้บริหารไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะจ๊ะจับมือกันไปค่ะรวยรวยไปด้วยกันรวยมันแบบให้โลกรู้ไปเลยรวยให้เขาล่ำลือโอเคไหมคะอย่ารวยคนเดียวไม่มันนะคะครูมีบ้านทุกคนก็ต้องมีบ้านครูมีรถทุกคนก็ต้องมีรถครูซื้อเงินสดทุกคนก็ซื้อเงินสดนะคะเราต้องแบบประทับประทาบกันเบอร์นี้เลยนะคะ